ใช่คนนี้ไหม
อ่ะใช่ใช่อยู่บ้านนี้
ถูกต้องโอเค
ที่เขาไปทำงาน แต่แฟนเขาอยู่หน้าเขตเฮียตีเฮียตีอยู่หน้าวินนั่นแหละ
เขาอยู่กับใครบ้างอ่ะ
เราจะไปถามแฟนเขาเลยเหรอ ดูเหมือนว่าตอนนี้จะมีทางเดียว
ก็มีทาง มีทางเดียวเพราะว่าไม่มีใครรู้เลยว่าทำคอนโดไหนถ้าทำคอนโดยังพอแบบจะติดต่อ
เอาวะ เฮียเฮียตีก็เฮียตีวะอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด
โจทย์เดียวกับสองทางเลือก คือไปต่อกับพอไว้แค่ความกังวลใจ เราก็ต้องเลือกไปต่อนะครับ ข้อมูลที่ได้มาคือสามีของป้าเมาขับวินอยู่ที่หน้าสำนักงานเขตสาทร นั่นคือด่านเสือที่เราต้องเผชิญต่อไปครับ
พี่สวัสดีครับ อันนี้วินนี้มีวินชื่อเฮียตีไหมอ่ะ
มีครับผม
เฮียตีไปไหนละ
ไปส่งคนครับ
ไปส่งคนใช่ไหม
เดี๋ยวมาให้พี่
เดี๋ยวแกคงมาใช่ไหมโอเคขอบคุณครับพี่
เดี๋ยวมาครับผม
เดี๋ยวรอคุยกับเฮียตี
เรารอสักพักเพื่อนร่วมวินก็โทรตามเฮียตีให้เราครับ
เอออยู่อยู่ไหนอ่ะ อ๋อ
ใกล้ยัง
เออมีคนก็จะมาถามอะไรเนี่ย เออ เออมีมี
ไม่บอกถามว่าอยู่ไหนจะใกล้จะกลับ
อีกอีกนานนานไม่กลับ อ๋อประมาณเกือบครึ่งครึ่งชั่วโมงอ่ะเออ
งั้นคุยเลยไหม โอเคงั้นเดี๋ยวขอคุยกัน
อ่าเดี๋ยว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 มีคนมีคนจะคุยด้วย
สวัสดีครับเฮียตี
เหมือนทุกคนรู้กันหมดว่าหนูไปหาเหมือนแม่จะรู้ เพราะว่าเขาบอกว่าลุงบอกว่าแม่อยู่ในกรุงเทพเราก็เคยอยู่กรุงเทพทำไมไม่เจอ
อืม คำตอบไหนที่ทำให้พี่รู้สึกว่าเขาไม่อยากให้เจอแม่
มันเหมือนกับว่าพอเวลาเราถามเราพูดบอกว่า ทำไมถึงอยากจะเจอแม่ตอนนี้อายุก็ไม่ใช่น้อยแล้ว เออลุงมีเฟซแม่ไหม มีเบอร์โทรศัพท์ลุงไหมเอ้ยมีโทรศัพท์แม่ไหมเขาบอกว่างั้นเดี๋ยวลุงให้เมสเสจไปแล้วก็ไปคุยกันเอาเอง ให้เฟซมา
แล้วได้ไหม
ได้มาพี่แอนขอ ขอไปเป็นเพื่อนตั้งแต่วันนั้นเขายังไม่รับเลย
คำตอบจะเป็นยังไง ลุ้นต่อ อี พี สาม หกโมงเย็นพรุ่งนี้นะครับ
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า